สวัสดีเราชื่อพีมเราเป็นคนเมืองกาญที่ไม่เคยเที่ยวเมืองกาญเลย เราอะ ชอบอยู่แต่ในห้อง ออกมา ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ข้างนอกมันน่าเบื่อ แต่ว่าเราก็เริ่มเบื่อห้องเราแล้วเหมือนกัน ก็เลยอยากออกมาข้างนอกบ้าง ที่เนี่ย เขาเรียกประตูเมือง สร้างตั้งแต่สมัยร.3แล้ว ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เป็นศาลที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนในเมืองกาญเอาไว้อะ ส่วนที่เนี่ย เป็นโรงงานกระดาษ ตรงเนี้ยไปรษณีย์หน้าเมือง แต่ปัจจุบันอะเขาย้ายไปที่อื่นแล้ว ถนนปากแพรกเดี๋ยวนี้ ก็ยังคงความคลาสสิกไว้เหมือนเดิม มีทั้งวัฒนธรรม ความอบอุ่น หลายๆอย่างก็ยังเหมือนเดิม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ชาวบ้านแถวเนี้ย ก็ยังใช้ชีวิตกันตามปกติ ไม่ค่อยเปลี่ยนไปมากเท่าไหร่ ได้ออกมาก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเมืองกาญน่ะ มีแม่น้ำที่สวยขนาดนี้อยู่ด้วย มีทั้งความสงบ ร่มรื่น ธรรมชาติ มีที่ให้เราได้ไหว้พระทำบุญ ทำให้จิตใจสงบ ตรงเนี้ยพิพิธภัณฑ์ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ วันนี้ วัดเทวสังฆาราม หรือที่เรียกกันว่าวัดเหนือ เป็นวัดที่มีโบสถ์สวยมาก เปิดให้ผู้คนได้เข้าไปไหว้พระบูชากันทุกวันเลย ส่วนด้านล่าง ก็จะเป็นหอพระประวัติ ภายในหอก็จะมีรูปภาพบรรยายประวัติของสมเด็จพระสังฆราช ที่เนี่ยสุสานสัมพันธมิตร หรือที่เรียกกันว่าป่าช้าอังกฤษ ส่วนที่เนี่ย ไม่บอกก็คงจะรู้มั้ง มีเด็กร้องเพลง รถไฟ แม่น้ำสวยๆ ที่เนี่ยสะพานข้ามน้ำแคว ความจริงแล้ว การออกมาจากห้อง ก็ทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะ ทั้งวัฒนธรรมสถานที่ต่างๆ ที่เนี่ย กาญจนบุรี